คุณอยากรู้หรือไม่ว่า Hot stick tester ใช้งานยังไง มาดูกัน และนี่คือวิธีการใส่ชุดอุปกรณ์ safety อย่างถูกต้องนะครับผม หมวกไม่รัดจนเกินไป นิ้วสอดได้ ปรับหลังไม่หนีบมือจนเกินไป ถุงมือใส่อย่างนี้นะครับ ถูกต้อง
และนี่คือการแต่งตัวที่ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับการทำงานครับ นี่กางเกงก็ขาสั้นนะครับ ไม่พร้อมที่ทำงานครับ หมวกเราก็ไม่ได้ safety อะไรเลยนะครับ ถ้าของตกใส่ก็หัวแตกกันเลยทีเดียวนะครับ
เฮ้ยเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ตรวจเช็คอุปกรณ์ รู้ปะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เลยดิ
อ่านชื่อดิ
ช่วยสอนหน่อยได้ไหมเนี่ย
อ่านว่าอะไร
Hot Hot stick tester ปะ
ใช่ ก็เก่งนี่ รู้ว่าใช้งานยังไง
จักเหรอครับ
อ้าว มาส่งกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้นะครับเรามี Hot stick tester อยู่ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับ เห็นช่วยหน่อย ตัวแรกจะเป็นตัวเก่านะครับ ยกออกมาครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวใหม่ครับผม นายรู้ไหมว่าสองตัวเนี้ยมันใช้งานยังไง
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม มาดูกัน คือตัวนี้นะครับจะเป็น มาดูวิธีการใช้งานใกล้ๆเลยครับ สองตัวนี้จะใช้งานเหมือนกัน ก่อนอื่นเลยครับ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ เปิด on เห็นไหมครับทำไมเข็มมันถึงชี้ไปทางนี้ เพราะเราปรับ dry dry test ไว้ dry test คือการ เอ่อ ตรวจความแห้ง เราต้องปรับมันนี่ครับ wet test แล้วปรับ zero ครับ แล้วเราก็นำอุปกรณ์ที่จะเช็คนะครับ มาตรวจสอบเครื่องก่อน ขอ check bar หน่อยครับ เรานำ check bar ตัวนี้ครับ มาตรวจสอบ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาฝั่งนี้ เข็มมันตีมาฝั่งนี้ แปลว่าตัว check bar ตัวนี้ครับ ใช้งานไม่ได้ แต่ว่าตัว Hot stick tester ตัวนี้ใช้งานได้ครับ ไปดูอีกเครื่องหนึ่งเลยครับ
อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวนู้นนะครับผม แต่ตัวนี้จะเช็คระหว่างเอ่อ wet mode ไม่ได้ วิธีการใช้ก็เปิด on set zero ขอ check bar หน่อยครับ ก็เช็คบาร์เข้าไป จะขึ้นมาที่ false นะครับผม ถ้าขึ้นมาที่ false แสดงว่าตัวเครื่องใช้ได้ครับผม
ก่อนอื่นเลยเราก็ทำความสะอาด Universal Pole ก่อนนะครับ นายรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องทำความสะอาด Universal Pole ก่อน
ไม่รู้เลยครับ
คือที่เราทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราจะมาตรวจสอบความเป็นฉนวนของตัวนี้ และความว่าและดูว่ามันสกปรกหรือเปล่า เราก็เลยต้องทำความสะอาดก่อนที่เราจะใช้ตัว Hot stick tester เนี่ยมา test มัน เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัว Hot stick tester เนี่ยเข้ามา test ตัว Universal ก่อน มาเลยครับ
นี่ครับผม
มาครับ ขั้นตอนแรกก็คือเปิด on นะครับ แล้วก็ปรับ zero เดี๋ยวเราจะทำให้ดูสองตัวเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวเก่านะครับ เอาตัว Universal เนี่ย วางคร่อมไปเลยครับ การตรวจนะครับ เราก็จะตรวจรอบแรกเนี่ยไปให้สุดก่อนเลยครับ พยายามอย่าลากนะครับ ไม่งั้นจะทำให้ตัว Universal เป็นรอย ค่าความเป็นฉนวนของ Universal ก็จะน้อยลงครับ เมื่อเรามาสุดแล้วนะครับ เราก็ยกและให้เพื่อนนะครับ หมุนไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะตรวจสอบให้ครบทั้งสองด้านนะครับ แล้วเราก็ทำย้อนกลับเลยครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการตรวจสอบ Universal Pole ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกเครื่องหนึ่งกันครับ คือสองตัวนี้ครับ มันใช้งานเหมือนกันเลยครับ แต่มันจะมีแตกต่างตรงที่เราสามารถปรับ ตรงนี้ได้ wet กับ dry อันก้อนหนึ่งก็คือปรับ on ครับ แล้วก็ปรับไปที่ wet แล้วก็ปรับ zero ครับ คือขั้นตอนการตรวจสอบนี้เหมือนกันเลยครับ วางเลยครับ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ มาถึงสุดแล้วเราก็ทำเหมือน เมื่อกี้เลยครับ หมุน แล้วเราก็วัดกลับเลยครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ซึ่ง การทดสอบเนี่ยเราต้องทดสอบทุกครั้งนะครับ ก่อนขึ้นปฏิบัติงานครับ เพื่อ ทดสอบว่า อุปกรณ์เราเนี่ยพร้อมใช้งานหรือเปล่า แล้วก็นายรู้ไหมทำไมเราต้องใส่ถุงมือในการตรวจสอบงาน ตรวจสอบอุปกรณ์
ไม่รู้เลยครับ
โอเค คือการที่เราใส่ถุงมือนะครับ เพื่อเพราะป้องกันความชื้นจากมือเราเนี่ยไปสัมผัสตัวอุปกรณ์ครับ เพราะว่ามือเราเนี่ยมีทั้งเหงื่อ มัน แล้วก็สิ่งสกปรกอะครับ มันจะทำให้ตัว Universal Pole ของเราเนี่ยอาจจะสกปรกหรือเกิดความชื้น แล้วพอเราตรวจสอบเนี่ย มันมันจะขึ้น fault เพราะว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้ เราก็เลยต้องใส่ถุงมือครับ เพื่อป้องกัน ครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำอุปกรณ์และ test อุปกรณ์ ถ้าชอบยังไงก็ให้คะแนนเยอะนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ลุงเดินมาแล้วเอ็มพูดอะไม่ไม่ต้องตัดออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จพูดต่อจากตอนที่เอ็มบอกว่าลุงลุง ไม่รู้ใช่ไหมว่าอันนี้คืออะไรเดี๋ยวชาร์จพูดต่อจากตรงนั้น
เดี๋ยวค่อยเอาคลิปไปแทรกอ่ะ
อืมเพราะว่าถ้าเริ่มใหม่เดี๋ยว
อืม
ลืม
กูขำแน่นอนแหละ พอเมื่อกี้ก็หลุดแล้วเว้ย
ไม่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มึง